หนังสือเสียง ผู้ชายสไตล์อินเตอร์ ตอน อุ่นเครื่องเรื่องผู้ชาย ผู้อ่านที่เคารพ หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่2ที่ผมมีโอกาสได้ใช้ตัวอักษรในการถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตตลอด 32 ปี ในสหรัฐอเมริกา ในหนังสือเล่มแรก ผมเขียนในเรื่องของศิลปะมัดใจชาย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เขียนขึ้นเพื่อเพื่อนหญิงของผมที่อยู่บนโลกนี้ สำหรับเล่มนี้คือผู้ชายสไตล์อินเตอร์ เป็นเรื่องของบุคลิกภาพที่จะทำให้คุณดูดี มีสไตล์ และต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้คุณเป็นผู้ชายสไตล์อินเตอร์ได้ เรามาอุ่นเครื่องเรื่องผู้ชายกันก่อนดีไหม ความประณีต ผมถูกสอนให้ต้องประณีตสะอาดหมดจดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เช่น ทรงผมก็ต้องเข้ากับรูปหน้า เรียบร้อย และสิ่งสำคัญต้องดูแลให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา ทรงผมต้องไม่เป็นที่ซ่อนเร้นส่วนใดส่วนหนึ่ง ของใบหน้า เช่น ทำผมให้ลงมาปิดตา ผมถูกสอนว่าใบหน้าเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนจะมองเห็น ฉะนั้นจึงเป็นจุดสนใจอันดับหนึ่งของการพบกันครั้งแรก จึงควรจะสร้างความต้องตาต้องใจเมื่อแรกพบ ทั้งในเรื่องของธุรกิจ การพบปะสังสรรค์ แม้แต่กับคนที่คุณรัก ความประทับใจครั้งแรก ผมเรียนรู้ว่าจงสร้างความประทับใจในครั้งแรกกับผู้ที่พบเห็นด้วยการยิ้ม เพราะการยิ้มเป็นสิ่งที่ไม่ต้องซื้อหามาด้วยเงิน ธรรมชาติได้มอบให้ทุกคนติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด อยู่ที่ว่าเรารู้จักเอามันมาใช้หรือไม่ การยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมิตร ทำให้บุคคลที่เห็นประทับใจและอยากจะพูดคุยหรือคบหาสมาคมด้วย ยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจ การเปิดฉากด้วยรอยยิ้ม ถือว่าเป็นการเปิดฉากที่ดีที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุด แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก การเปิดฉากด้วยรอยยิ้ม ก็เท่ากับคุณได้หลุดเข้าไปนั่งในหัวใจของหญิงสาวที่คุณส่งยิ้มให้ เกือบครึ่งหัวใจ นั่นแหละครับ อานุภาพของรอยยิ้มที่ผมได้ร่ำเรียนมา การแต่งกายเพื่อเพิ่มบุคลิกภาพ นอกจากใบหน้าที่ผู้คนได้พบเห็นแล้ว จุดสนใจจุดต่อไปที่คนจะมองก็คือ เรื่องของการแต่งกาย การแต่งกายสำคัญมากครับ การแต่งกายจะต้องสุภาพ ใช้สีสันของเสื้อผ้าให้เหมาะกับสถานการณ์ และเหตุการณ์ที่คุณต้องเข้าไปติดต่อหรือไปพบ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต้องสะอาด ไม่ใช่เสื้อสีแดง กางเกงสีเขียว ถ้าคุณต้องไปสมัครงาน การแต่งกายของคุณควรใช้เสื้อผ้าสีอ่อน เช่น ขาว หรือฟ้าอ่อน น้ำตาลอ่อน กางเกงควรเป็นสีเข้มที่เข้ากับเสื้อ หรือใช้สีดำ น้ำตาล น้ำเงิน เป็นพื้นฐาน สีเหล่านี้จะสร้างความสุภาพและอ่อนโยนให้กับคุณ ในประเทศสหรัฐอเมริกา คนให้ความสำคัญในเรื่องของสีที่ใช้แต่งตัวกันมาก เอาไว้เราค่อยมาคุยกันในส่วนของรายละเอียดอีกครั้ง การทักทายเมื่อแรกพบ เท่าที่ผมเรียนมาและได้สัมผัสจากประสบการณ์ในการทำงานด้านธุรกิจ เพื่อนฝูง และชีวิตส่วนตัว การกล่าวพูดจาทักทายก่อน ถือเป็นการได้เปรียบฝ่ายตรงข้าม การพูดก็เปรียบเสมือนการยิ้มที่คุณไม่จำเป็นต้องซื้อหา หรือต้องเดินทางไปหมื่นลี้ที่จะได้มา การทักทายก่อนที่จะให้คนอื่นทักทายเรา เหมือนการเปิดฉากสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สร้างมิตรเมื่อพบปะกันในครั้งแรก ดีกว่าสร้างศัตรูไม่ใช่หรอครับ ซุ้มเสียงเปลี่ยนชีวิต ซุ้มเสียงของคนเราเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะ เสียงจะบอกอุปนิสัยว่าคุณเป็นคนเช่นไร รวมทั้งบอกถึงพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดู บอกถึงอารมณ์ของผู้พูด คนทุกคนไม่ได้มีซุ้มเสียงที่ดีมาแต่กำเนิด ดังนั้นจึงต้องมีการฝึกซุ้มเสียง เพื่อเวลาที่พูดออกมาจะได้เข้าถึงสถานการณ์ที่จะต้องพูด หรือเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องของการใช้เสียงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าที่เราคิด อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นผู้บริหารที่จะต้องพูดกับคนระดับล่าง หรือคนขั้นแรงงาน คุณจะต้องใช้ซุ้มเสียงที่ทุ้ม ห้าว และสั้น เพื่อให้คนกลุ่มนั้นฟังและเข้าใจงาน เพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่บอกไว้ และจะทำให้คนที่ถูกสั่ง เห็นว่าเป็นเสียงที่มีอำนาจต้องทำตาม เมื่อต้องใช้เสียงที่จะพูดกับผู้บริหารในระดับเดียวกัน เสียงนั้นต้องเป็นเสียงที่นุ่มนวล แต่แฝงไว้ด้วยเหตุผล แต่ถ้าหากจะต้องพูดกับผู้บริหารชั้นสูงกว่า หรือต้องการต่อรอง จะต้องใช้เสียงที่นุ่ม แต่แฝงไว้ด้วยความเน้นหนักกับข้อต่อรอง คือต้องเน้นให้เข้าถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น กิริยามารยาทส่อสกุล ความสุภาพเป็นสิ่งที่สุภาพบุรุษทั้งหลายจะลืมไม่ได้ ความสุภาพเป็นภาพพจน์ที่ทำให้ตัวคุณเองมีค่าในสายตาของผู้คนที่ได้พบเจอ เขาจะได้ความประทับใจในตัวคุณ ความสุภาพแสดงออกได้ทั้งทางท่าทาง การวางตัวในที่สาธารณะ ในอเมริกา ผู้ชายส่วนใหญ่จะมารยาทดี ยิ่งในเวลาที่ต้อง take care ผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า เขาจะดูแลเป็นพิเศษ เช่น การเปิดประตูรถให้ผู้หญิงนั่งก่อน ขยับเก้าอี้ให้เวลานั่งรับประทานอาหาร แถมยังตักอาหารใส่จานให้เธอก่อน ถ้าป้อนได้โดยเธอไม่ขัดข้องแล้วก็เขาจะป้อนทันที ทำให้สาวๆ ต่างประทับใจไปตามๆกัน นักแสดงธุรกิจ ในการบริหารธุรกิจระดับโลกที่ต้องมีการควบคุมคนงาน 4-5,000 คนต่อวัน เรื่องการควบคุมและการบริหารคนเป็นเรื่องยาก เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าแม้แต่ครอบครัวเล็กๆของเราก็ยังมีปัญหา แล้วองค์กรใหญ่ที่มีคนนับพัน ย่อมมีปัญหามากขึ้นตามลำดับ หากทำให้คนงานจับจุดอ่อนของผู้บริหารได้ เช่น ถ้าเขารู้ว่าผู้บริหารที่เป็นเจ้านายเป็นคนใจดีใจอ่อน เขาจะดาหน้าเข้ามาขอขึ้นเงินเดือน หรือขอโน่นขอนี่อยู่เป็นประจำ ทำให้ระบบการบริหารงานเป็นไปอย่างไม่ถูกระบบและเสียการปกครอง ในกรณีที่ผู้บริหารคนนั้นยอมใจอ่อนทำตามข้อเสนอที่ถูกเรียกร้อง ดังนั้นนักบริหารควรจะต้องเป็นนักแสดงที่ดี ในบทบาทหน้าที่การทำงานที่ทำอยู่ เวลาอยู่บ้านหรือนอกเวลางาน คุณทำตัวอย่างที่คุณต้องการจะทำ แต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องสวมบทบาทของผู้บริหาร คุณจะต้องกลับมาเป็นนักแสดงที่สวมบทบาทให้ได้ หัวใจสำคัญก็คือ คุณต้องไม่ให้ลูกน้องจับจุดได้ว่าคุณเป็นคนอย่างไร อย่างเช่น ในวันแรกที่คุณเข้าออฟฟิศ คุณอาจทักทายทุกคนด้วยดี วันที่2อาจเดินเข้าออฟฟิศโดยที่ไม่พูดกับใครเลย พอวันที่3คุณอาจจะออกมาตรวจงานที่สั่งไว้ว่าอะไรที่ทำไปแล้ว หรืออะไรที่ยังไม่ได้ทำ การแสดงเช่นนี้ทำให้ลูกน้องคนที่ทำงานกับคุณไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน จึงไม่กล้าที่จะเรียกร้องอะไรต่อมิอะไร ก็จะทำให้การควบคุมดูแลและบริหารงานคนทั้งหมดได้ง่ายขึ้น ที่เขียนมาทั้งหมด นี้เป็นแค่การอุ่นเครื่องให้คุณผู้ชายทั้งหลายได้รู้ว่าการเป็นผู้ชายสไตล์อินเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ที่คุณจะเรียนรู้และนำไปปฏิบัติ